เราอยู่ที่เมกะพลาซ่าสะพานเหล็กครับผมเดี๋ยวจะพาวัยรุ่นน้องชายผมมาเดิน ก็เดี๋ยวจะพาน้องๆไปเดินเล่นดูก่อนเผื่อได้ item อะไรที่น้องๆเด็กๆเขาอยากได้กัน เราจะพาดูบรรยากาศหลังปลดล็อกดาวน์ที่เมกะพลาซ่าว่ามีอะไรให้เราชมบ้างมีอะไรให้เราดูกันบ้างแล้วก็ไปดูกัน ยังเลย โคตรบอกบอกบอกเลยโคตรตื่นตาตื่นใจ วันนี้โคตรคุ้มคุ้มแบบ โอ้โห
ทั้งที่เคยมาแล้ว
สุดยอด อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง ช่องอาตี๋แดกยับ แล้วจะพาไปดูอะไรเด็ดๆดีๆแบบนี้ จะพาไปแดกของอร่อย เห็นผมพาไปดูแต่ของเล่น พาไปดูแต่แอร์บงแอร์บัตทำสีก็อย่าอย่าว่าอย่าบ่นผมนะ ถือซะว่าให้ผมมีความสุขในมุมเล็กๆของผมสักประเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับไปหาของอร่อยๆมาฝากแฟนๆเยอะๆเลย แต่ไม่ต้องกลัวส่วนใหญ่ทุกคลิปผมก็จะไม่ค่อยพลาดอยู่แล้ว จะต้องมีของอร่อยมาฝากแฟนๆ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมขอพาทีมงานไปปลดปล่อยกันสักหน่อยกันแล้วกัน เสียงบอกว่าตังกูจะพอไหมเนี่ย <laughs> ก็สำหรับตอนนี้ครับผมเราอยู่ที่เมกะพลาซ่าสะพานเหล็กครับผม ตอนนี้ผมมาเจองานดิจิมอนนี่เลย ใครอยากได้ต้องร้านนี้เลยเดี๋ยวผมพาไปถามเจ้าของร้านเลยว่าชื่อร้านอะไรแล้วก็อยู่โซนไหน ใครอยากได้ก็มาตามกันเอาอ่าสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
เอ่อเจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
ท็อปครับผม
ครับผมอ่านี่คือชื่อร้านอะไรครับ
On Top Toy ครับ
On Top Toy นี่ครับป้ายร้าน
ครับ แต่ถ้าดิจิมอนจะเป็นเพจดิจิมอน Top Store ครับ
นี่ใครอยากได้งานดิจิมอนนะครับผมแนะนำเลยร้านนี้นะ มาตามกันได้นะ มีราคาหลากหลายมาก แล้วก็มีแต่งานที่แบบจำๆสวยๆแบบว้าวๆทั้งนั้นเลย แนะนำ
มีหลายแบบครับ มีมีหลายรูปแบบทั้งทั้ง figure เครื่องเล่น เครื่องเกมนะครับ แล้วก็ของสะสมพวกการ์ด อะไรพวกนี้มีมีหลายอย่างเลยงานเรซินก็มีครับ
ครับผม ใครชอบใครอยากได้อะไรก็มาตำกันเอา ผมมีหมายให้แล้ว มาดูเอา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะ ใครหาบีบีกันอยากได้แบบรุ่นไหนแนวไหน ก็ร้านนี้มาตำกันได้ ชื่อร้านอะไรครับพี่
เจ เจ บี บี กันค่ะ
เจ เจ บี บี กัน อยู่ใกล้บันไดเลื่อนนะครับ ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เดินมาหน่อยนึงอ่ะ อยู่แถวๆนี้ หาไม่ยาก นี่ดู อยากได้แบบไหน อุสงครามชัดๆ จัดเอา มาตำกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านกันดั้มที่ทุกคนมาแล้วไม่ควรพลาด ใครอยากได้อะไรก็มาตำกันเอา อ่า สวัสดีครับ นี่เจ้าของกำลังกินข้าวเลย อ่า ชื่อร้านอะไรครับ กันดั้มครับ ดีทอยกันดั้ม อยู่นี่เป็นชั้นสามนะครับ ชั้นสอง ชั้นสอง ใครอยากหากันดั้ม มีแบบ item อะไรๆเยอะหลายตัวเลย มาได้มาตามกันเอา ดีทอย เอ่ เปิดทุกวันใช่ไหมครับ เปิดทุกวัน เปิดทุกวัน ชี้เป้าให้แล้ว ยิงกันเอาเด้อ โป้ง
ทำเหมือนกันหมดเลย
อ๋อ อันนี้ปากกาลบก็เป็นหัวเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ เหมือนกันหมด เวลาใช้ก็จิ้มออกมา
อืม อ๋อ อันนี้สีอันนี้สีสีเงิน
จิ้ม อันนี้สีโครม
สีโครมมันจะออกมาเงาโครมเลยครับ
ใช่
แล้วพ่นเคลือบได้ไหมครับ
ไม่
หรือว่าไม่ต้อง
ไม่ควรครับพ่นก็ดรอป
มันจะ drop ลงนะครับ
ใช่ครับอ่ะลองทาเล่นก็ได้นะครับ
นี่นี่นี่เจ้าของร้านเขาให้ให้ลองงานให้ลองงาน
ตามเกรดเลยก็ได้ครับ ตามตัวตามอะไรเงี้ยครับ
อืม
ได้หมดเลย ดีอะ
เฮ้ยโคมสวยว่ะ เฮ้ย
มันจะเงิน
เออเหอ
ไม่ต้องซื้อแล้วพี่ดน
เสื้อมึงจะใช้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าสีเงินมันจะสามร้อยเก้าสิบครับ เฉพาะสีสีโครมนะ
อืม แต่ว่ามันดีอย่างมันมันดีกว่าปากกาพวกไอ้ที่มันเป็นธรรมดานะ
อ่าใช่ครับ
เพราะอันนั้นมันแบบ มันแต้มแล้วมันมันเหมือนมันมันจะหนืดๆใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้มันลื่นอ่ะมันลื่นแบบลื่นแบบทาง่ายอ่ะดูดิเออลื่นแบบทาง่ายไปเลยอ่ะเออถึงว่าเนี่ยเขาแนะนำมาว่างานเฉพาะบางอย่างไม่ควร adapt มึงก็อย่าไป adapt กันเลยเขามีอะไรให้ใช้มึงก็ต้องใช้ตามที่เขาให้ใช้และงานมันจะออกมาสวยเชื่อกู นะ พยายามอย่าตะแบงบางเรื่องตะแบงได้ค่อยตะแบงเดี๋ยวจะเละเหมือนกูลองมาแล้วจริงพยายามหาเอามา adapt แม่งเละ น้องชายผม
ไม่ขายหกตัว
น้องชายผมวอนดาบพิฆาตอสูรมากเดี๋ยวพาไปดูก่อน อยากดูอะไรอยากดูโมเดลอย่างเงี้ยเหรออ๋ออยากดูอยากดู figure นี่ก็ figure อีกหนึ่งล้านมีโมเดลหลากหลายมากทั้งดราก้อนบอลทั้งดาบพิฆาตอสูรโอ้เยอะวันพงวันพีชนี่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  นี่ใครชอบ นี่งานหยองหยองก็มีนะเนี่ยนี่นี่แช็กกี้ นี่อีกหนึ่งร้านนี่ย้อนอดีตวันวานใครเคยเล่นสมัยเด็ก กูนี่เลยประจำห้างแมคโครโคราชนี่ใส่รถอยู่ที่รางทำย่า เดี๋ยวตามมาดูนี่อะไรบานเลยพืชเลยนี่ยางเยิงใครอยากได้ของแต่งลูกปงลูกปืนนี่หันไหมหันแน่นี่คนเล่นเขารู้จักลูกปืนลูกปืน นี่น็อตเห็นไหมของแต่งนี่เสริมเสริมหล่อเยอะโซดาสปีดโบอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจด้วยนะอ่านี่ดูนี่เขามีกล่องเก็บมอตรงมอเตอร์อุปกรณ์
โปรโปร อืม ยากรางก็มีขายนะสองเลนสามเลนใช่
มีรางด้วย
อันนี้รถทามิยาแท้
อืม นี่รถทามิยาแท้เดี๋ยวอาจจะมีคอนเทนต์ให้ทีมงานนะประกอบทามิยาแล้วก็มาแข่งกันรถใครเข้าก่อนกูให้ตังค์
มีรางยังคะ
มันจะดีอ่ะพี่มีราง
เอาถ้ามีรถต้องมีรางด้วยนะจะได้เล่น
อ๋ออ๋อคนละรางคนละราง
ใช่รางรถรางรถ
พี่บอกไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็จะมีราง นี่นี่ผมซื้อไว้เนี่ยที่ห้องผมนะผมซื้อไว้หลายปีแล้วนี่ลูฟี่ร่างเงาตอนนั้นผมซื้อหกร้อยนี่พันสองแล้ว ตอนนี้นะราคาพันสองแล้วผมบอกแล้วว่าพวก figure โมเดลกันพาเนี่ยพวกของสะสมเนี่ยมันมีคุณค่าทางจิตใจแล้วมันก็มีระยะเวลาของมันมันจะมีราคาเพิ่มขึ้นก็ ต่อเมื่อความเหมาะสมกับเจอคนที่เหมาะสมคนที่ชอบใช่ราคาไม่เกี่ยว นี่ครับ
คล้ายๆคล้ายๆโอ๊ต
กำลังต่ออยู่เลยกำลังต่ออยู่เลย
ก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เป็นเซตไหมฮะหรือว่ามาต่อเอง
ใช่มันเป็นเซตมันเป็นกาชาปองสี่ร้อยเยนค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นกาชาปองลุ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครบครบเซตไปเลยไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นอยากได้มาตามเอาชื่อร้านอะไรครับผม
ไม่ไม่มีชื่อร้าน
ไม่มีชื่อร้านนะ อยู่ชั้นชั้นในชั้นสามแล้วเนาะชั้นสามติดบันไดเลื่อน มาตามกันเอา เอานะครับ เอฟ ซี แฟนคลับ ผมมาเจออีกหนึ่งร้าน ใครหลาย ๆ คนอาจจะหาอยู่เป็นงาน soft มาสค์ไรเดอร์งานแบบว่าไอ้มดแดงงานแบบว่า โอ้โหเยอะแยะมีเซลล์ด้วย ชื่อร้านนะ มหานครทรอย ใครอยากได้อะไร มาตำเอา นี่ครับ แล้วก็มีนี่นะ สาขาสองมหานครสาขาสอง จะมีงานแบบว่า โอ้โห นี่เป็นไง งานแบบยุคเฮเซ ยุคเฮเซ ยุคโชวะ มาหาเอาตำเอาอ๋อมหาทอย พี่บอกพี่บอกบอกไม่ฟังเลย <laughs> อืมมหาทอย มหาทอย ก็มาหาของเล่นนั่นแหละ อืมมหาทอย นี่ มีหมดเลยยุคโชวะ ยุคเฮเซ เป็นงาน soft นะ ใครชอบ มาถิ่มมาตำกันเอา ก็ น้องชายผมนะครับ มันดีใจมาก เยร้านแทบแตกเลยเมื่อกี้ นี่ พอดีว่าเขาอยากได้เซตนี้นะ มันเป็นเซต
ใช่ใช่
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
ถ้าซื้อทั้งหมดคือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มันต้องสุ่มเอาวัดดวงว่าเขาจะได้หรือเปล่า คือประเด็นคือเขาอยากได้เรนโงคุ เมื่อกี้
ใช่
เขาขอตังค์ผมไปนะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากแตกตังค์เขาแล้ว เขาไป จับมาได้
เรนโกคุ
นี่อะ เรนโงคุ
ใช่ครับเรนโกคุนะครับผม
โอ้โหดวงดีมากครับดวงดีมาก
อ๋อ
อธิบายด้วย
มือหมังมือหมังครับมือหมัง
มีสองทางเลือกคือถ้า
มือสองทางเลือกคือ
ถ้าต้องการเรนโงคุ
ใช่
ก็ต้องเอาตรงนั้นยาวแน่ๆคือต้องเอาเหมายกเซตคือเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ใช่ ใช่ใช่
เจ็ดเจ็ดร้อยเก้าสิบนี่มีกี่ตัวพี่ยกเซต
มีห้าตัว
ห้าตัว
ตัว
เจ็ดร้อยเก้าสิบยกเซตห้าตัว
แต่คืออยากได้เรนโกคุตัวเดียว
ใช่
ใช่
และอีกทางเรื่องหนึ่งก็คือ สุ่มกาชาปองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ ใช่
นี่ใช้ดวงทั้งชีวิตแล้วเนี่ย เออ
ไปดูให้ชีวิตแล้ว
เนี่ยใช้ใช้ดวงแล้วใช้ดวงไปแล้วนะวันนี้เขาใช้ดวงเขาไปแล้ว
ไปลงไปแล้ว
เออ
เนี่ย
มือหมังมือหมัง
เขามีสองทางเลือกคือต้องสุ่มเอาหนึ่งเลยต้องสุ่มเอาสองเลยนี่ก็คือต้องซื้อเหมาเซตเลยเจ็ด
ใช่ ซื้อยกเซ็ต
เออ
ร้อยเก้าสิบบาทได้ห้าตัว
แต่ว่า
เออ
แต่เขาอยากได้ตัวเดียวนะ
เขากลัววัดดวง
เออวัดดวงมันได้แล้ว
แต่ว่าตัวดวง ได้แล้วนะ
เออ
มันใช้ดวงไปแล้วนะ
ครับผม
ก็ยินดีด้วย
<laughs> ดูดูหน้าดูสีหน้าของผู้ชนะวันนี้
ก็ยินดีด้วย
มือหมังอะ
<laughs> ร้านมหานทอยนะครับ อย่าลืมเขามีสุ่มกาชาปองด้วย
น นนทอยเหรอ
อืมอืม
ร้อยห้าสิบบาท วัดดวงกันเอา ไปมาตำกันเด้อ
ทำไรอะพี่
อ๋อกำลังเช็คของเดี๋ยวกูกำลังดูอยู่เนี่ยว่าได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวจะให้ดูครับว่าสำหรับวันนี้พวกเราไปได้อะไรกันมาบ้างก็ส่วนหนึ่งก็ได้เป็นงานที่ผมตามหานะเป็นงานกันดั้มสามก๊กอันนี้ผมได้มาขงเบ้งแล้วก็นี่นะซูมาอี้ แล้วก็อีกตัวประมาณนี้แล้วก็ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้อะไรหรอกวันนี้ก็อันนี้เขาก็เซลล์ลดราคาให้ราคาอันนี้แค่ไม่ไม่กี่บาทแต่ยังไม่บอกแล้วกันว่าเท่าไหร่ หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ได้มาวันนี้ ของผมส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์เอาไปทำสีมากกว่าเนี่ยจะเป็นพวกประมาณว่าสี นี่นะเนี่ยจะได้สีมาประมาณนี้ ก็หลายสีเดี๋ยวไปดูกันว่า จะทำออกมาแล้วสีจะเป็นยังไงประมาณไหนแล้วก็จะได้มาเป็นของคุณจิ๊บ เอ็ม เจ เขานะส่วนหนึ่งก็มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นแหละของเขาอะ เนี่ย ก็ เอาเป็นว่าสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปจากเมกะสะพานเหล็กแล้วก็อาจจะตัดเป็นสอง อี พี ก็แล้วกันเพราะว่ามันเยอะมากที่เรามานี่เก็บภาพไปฝากนี่ยังไม่หมดเลยนะมีอีกชั้นบนๆยังเดินไม่ทั่วจริงนี่หมดเวลาแล้วแต่ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมด้วย แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะจ๊ะสำหรับช่องอาตี๋แดกยับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณครับสปอนเซอร์ที่สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารที่พักแล้วก็ค่าใช้จ่ายให้พวกเรามาทำคลิปสนุกๆให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ดูกันก็ขอขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยไป